ปัญหาภัยแล้งนี่แหละค่ะที่ไปฉุดอุปทานข้าวของโลกนะคะส่งผลทำให้มีการคาดการณ์ค่ะว่าแนวโน้มการผลิตข้าวในเอเชียนะคะแล้วก็ในหลายๆประเทศที่เป็นประเทศผู้ส่งออกหลักอย่างอินเดียแล้วก็ไทยอาจจะมีผลผลิตที่น้อยลงในอนาคตค่ะ การผลิตข้าวนอกฤดูกาลในเอเชียตอนนี้มีแนวโน้มที่จะได้รับผลกระทบนะคะจากสภาวะการเพาะปลูกที่แห้งแล้งนะคะระดับน้ำในอ่างกักเก็บน้ำลดลงค่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีสภาพอากาศที่ได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญอย่างต่อเนื่องทำให้ผลผลิตข้าวในช่วงที่กำลังจะมาถึง 2567 ต้นปีนั้นอาจจะออกมาน้อยทำให้อุปทานข้าวตึงตัวนะคะแล้วก็กระตุ้นเงินเฟ้อจากราคาอาหารที่สูงขึ้นค่ะ ทางด้านของปีเตอร์คลัมนะคะนักวิเคราะห์ของสภาธัญพืชนานาชาติในกรุงลอนดอนค่ะบอกค่ะว่าราคาข้าวควรจะกระตุ้นให้เกิดการเพาะปลูกแต่มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับปริมาณน้ำในระดับต่ำในอ่างเก็บน้ำทำให้ผลผลิตข้าวลดน้อยลงในการเพาะปลูกนอกฤดูกาลนอกเหนือจากนี้อินเดียซึ่งเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกและประเทศไทยซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ข้าวรายใหญ่อันดับที่2ของโลกมีแนวโน้มที่จะผลิตข้าวได้น้อยลงจากการเพาะปลูกนอกฤดูกาลในช่วง 3 เดือนแรกของปี 2567 ค่ะในขณะที่อินเดียซึ่งเป็นผู้นำเข้าข้าวชั้นนำยังคงประสบปัญหาภัยแล้งในขณะที่ชาวนาทำการเพาะปลูกข้าวอยู่ในขณะนี้นะคะนอกเหนือจากนี้อินเดียมีแนวโน้มที่จะมีการคุมเข้มในการส่งออกข้าวนะคะในขณะที่อินโดนีเซียฤดูแห้งแล้งในระดับน้ำอ่างเก็บน้ำต่างๆเนี่ยที่ลดน้อยลงในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ส่งผลทำให้การนำน้ำไปเพาะปลูกข้าวมีปัญหาและจะลุกลามยาวไปจนถึงปีหน้า 2567 ค่ะปัจจัยทั้งหมดนี้ส่งผลทำให้อุปทานข้าวทั่วโลกจะตึงตัวขึ้นในปลายปีนี้ คาบเกี่ยวยาวไปจนถึงปีหน้าด้วยนะคะหลังสภาพอากาศร้อนแล้วก็มีความแห้งแล้งจากผลพวงของปรากฏการณ์เอลนีโญค่ะที่ทำให้ตอนนี้กระทบทั้งผู้ส่งออกผู้นำเข้าข้าวรายใหญ่ของโลกและรวมถึงประชากรของโลกเราด้วยค่ะ